สวัสดีค่ะอยู่จากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ยูก็มาแนะนำนะครีมนวดผมฮาวีล่านะครีมนวดผมทองคำขาวนะแบบหลอดขนาด 150 มิลนะสำหรับของฮาวีล่านะครีมนวดผมทองคำนะโอ้ยทองคำขาวใช้ดีมากทุกคนคือใครที่แบบผมแห้งเป็นก้อนๆนะแบบหวีไม่ได้แบบเป็นก้อนๆแห้งๆเพราะว่าเราบำรุงผมเยอะแล้วบางทีเนี่ยมีซิลิโคนตกค้างนะ พอมาใช้อันนี้นะฮาวีล่านะครีมนวดผมทองคำขาวนะไร้สารซิลิโคนแบบหลอดนะบำรุงผมแห้งเสียให้กลับมานุ่มลื่นนะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมนะเหมาะมากนะเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาผมแห้งชี้ฟูนะปลายผมพันกันนะแล้วก็ผู้ที่ต้องการนะหาครีมนวดที่ปลอดภัยกับเส้นผมนะอันนี้ยูมาทดลองโดยการทากาวนะทุกคนแล้วก็กากเพชรนะอันนี้เป็นกาวกากเพชรนะแทนแบบทดสอบแทนแบบรังแคนะทุกคนครีมนวดผมอันนี้นะสามารถล้างคราบซิลิโคนได้ทุกคนแม้แต่กาวช้างที่แบบเหนียวๆนะทุกคนยูใช้ครีมนวดผมแค่นิดเดียวนะโอ้ไม่ว่ากาวสมมุติว่าถ้ากาวติดผมนะเราใช้ครีมนวดผมรุ่นนี้ล้างออกได้เลยนะและที่สำคัญคือถ้ามีพวกเศษรังแคนะมันจะออกง่ายมากทุกคนดูนะขนาดว่ากาวเหนียวๆเลยนะใช้ครีมนวดผมเป็นนิดเดียวเองนะคือแบบว่า <laughs> ถูนิดเดียวทุกคนกาวอะไรเนี่ยหลุดออกหมดเลยนะอยากบอกว่ากาวหนาแค่ไหนก็หลุดนะเพราะทดลองมาแล้วนะไปลองกันดูได้นะสำหรับใครที่ต้องการหาครีมนวดผมที่ปลอดภัยนะแล้วก็ทำความสะอาดหนังศีรษะนะนี่ขนาดว่าเป็นครีมนวดนะไม่ใช่แชมพูนะซึ่งวิธีการใช้ใช้ง่ายมากนะแค่ใช้ให้ทั่วหนังศีรษะและก็เส้นผมนะแล้วก็ทิ้งไว้ 1-2 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะง่ายมากเลยนะทุกคนคือยูจะไม่ค่อยจะใช้แชมพูยูชอบใช้แต่ครีมนวดนะซึ่งมันก็ทำความสะอาดได้ดีมากเลยนะ